ตอนนั้นที่พี่ลีซอปะทะกับสรวิทย์ อยากรู้ที่พี่พูดอะไรกันครับ
ไม่ได้พูดอะไร ก็มาดิ
<laughs>
ผมเคยเกือบโดนพี่ซอต่อยทีนึง
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
แมตช์ชลบุรีในบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเตอร์บ้าเปล่า
ที่เล่นกับพี่ตังแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเตอร์
มึงนะ ไป
ไม่มีหรอก
เล่ามาหน่อยเล่า
โหไม่ได้
เฮ้ยไม่มี
มาหน่อย
เกินไป
เล่ามาหน่อย
โอ้ยไม่มีไม่มี
ซอ แม่งเกินไปว่ะ
เฮ้ยไม่มีหรอกโอ้
ไม่ได้เชิงต่อยพี่หมายถึงจังหวะไงก็ผมตัดบอลหน้าประตูได้ฮะแล้วผมก็เลี้ยงครึ่งสนามไปเลย
เออ
แล้วผมก็เลี้ยงไปผมจ่ายฝั่งนู้นแล้วเหมือนเขามาตัดหลังผมเตะตัดหลังผมร่วงแต่ผมไม่รู้ว่าพี่ซอผมก็เขาก็วิ่งผ่านผมศอก
เออ
ขาศอกขาผมนอนอยู่ไงผมร่วงไปแล้วศอกขา
ขา เฮ้ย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 
เขาหันกลับมา เฮียเตอร์อะไรอย่างงี้ผมว่าเอ้าพี่ซอพี่ขอโทษพี่ขอโทษ เฮ้ยไม่รู้ไงเราไม่รู้ไง
เออ
เราล้มแล้วเราเกมกำลังบุกไงแม
เออ
ไปจะบอกว่าเตอร์
ตช์ชลบุรีเลยก่อนโควิด
สอเองสอเองไง
เออ มึงทำไมเล่นแบบนี้วะ
ไม่แล้วตอนนั้นฟาวไหม
ผมได้เปรียบไงแต่คือผมออกบอลไปแล้วเขามาเตะตัดหลังผมแล้วก็ล่วงอะไรอย่าง
อ๋อเขาให้ได้เออเออ
ยูไม่รู้สไตล์เขา
งี้แล้วไปแล้ว
ตัดเกมอะ
อ่ะสไตล์โง่ๆที่มาไอ้คนไปมุ่ง
แล้วผมอ้าวโง่พ่อมึงดิ
ไอ้เหี้ย
โง่พ่อมึงดิ
แม่งซ้อมด้วยกันมาเตะกู เวลาคู่โมงแบบนี้ไอ้เหี้ยวิ่งหนีแล้วไอ้สัตว์
ไอ้นี่กระจอกเวลาเตะแล้วก็แบบมองมองพ่อมึงดิเอาคืนดิสัตว์มองที่อะไร
มึงก็วิ่งไล่เขาดิ
เอาก็มึงวิ่งทำไมวะไอ้เหี้ย
เออมึงวิ่งไล่มันดิ
วิ่งได้กูดิ
อะไรนะ
มึงวิ่งไล่มัน
โอ้ไม่มีประโยชน์หรอไอ้เหี้ย
มึงอย่าพูดมีประโยชน์มึงวิ่งไม่ทันก็พูดไปดิเหี้ย
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android